จากข้างล่างนะคะ มันจะแบบงามมาก น้องแตงโมนะคะของเรางามมากนะคะ วันนี้แบบพามาชมธรรมชาตินะคะ นี่ ที่เราปลูกไว้รับประทานเองนะคะ แบบว่า โอ้โฮ ผักสวนครัว เราไม่ต้องแบบไปหากินนะคะ นี่กินตรงนี้ ตัวนี้โหระพาเยอะมาก ตัวนี้ก็เป็นน้องมะระนะคะ นี่เห็นไหมน้องแอบ น้องเยอะมาก แต่น้องอะ <coughs> แบบว่าไม่ค่อยโตแล้วอะ เนี่ยนี่ก็เหลืองแล้ว คือแบบแป๊บเดียวเหลืองเลยอะ ดูดิ ดูแล้วลูกแค่นี้เองอะ แป๊บเดียวเหลืองแล้วอะ คือมันได้เท่านี้นะคะ ไม่โตนะคะ แล้วเราจะกินยังไงอะ เหลืองแล้วอะ <laughs> ฝนปลูกสวยๆอะ ว่าเหลืองแล้วเก็บไม่ทัน ยังกินได้อยู่ไหมเนี่ย เที่ยเขาแบบเขาโตแบบ 2-3 วันปุ๊บเขาโตอย่างนี้เลยเหลืองเลยอะ ยังไม่ทันเก็บเลยเหลืองแล้วอะ เหมือนปลูกสวยๆ กินไม่ทันเลยอะ แบบออกใหม่เยอะอยู่เนาะ โอ้ หลายผล หลายผลอยู่ ดอกสวย กลิ่นเนาะ กลิ่นแบบไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ กลิ่นธรรมดานะคะ <laughs> ดมดอกมะระแล้ว โอเค เฮ้ย ก็ได้นะ กลิ่นก็หอมๆเนาะ ตึกมันสวยงามอยู่ โอเค ไปดีกว่า ไปหากินกาแฟก่อน